ทุกคนครับตอนนี้หลานหล่ากำลังจะบอกว่าความสุขที่หลานหล่าได้เห็นขุนช้างในรอบงานขอนแก่นงานมข.ตอนนั้นที่มีการจัดเนาะแล้วก็ขุนช้างเข้าไปร่วมกิจกรรมก็น่าจะร่วมๆเข้าจะชนปีละอยู่ประมาณ
ใช่ ชนปีพอดี
มี90มี9มี10 เดือนได้เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ขุนช้างหลานหล่า อยากจะพูดให้เลยว่าเขาโตวันโตคืนมากอายุ4 ปีน้ำหนักอยู่ที่ 1,500 กิโลก่อนอื่นครับอยากให้พี่ชายนี่แนะนำตัวเองแล้วก็พูดถึงชุดพันธุกรรมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจากฟาร์มหนุ่มอุทัยนะครับจะ
ครับ
พาขุนช้างมาโชว์ที่งานประกวดแพร่ครับมาร่วมกิจกรรมด้วยกันขุนช้างก็ตอนนี้อายุ4
ครับ
ปี 8 เดือนครับ
ครับ
ครับแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยก็คืออ่างหนาลึก
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องกระดูกเรื่องโคนเขาเขาใหญ่กระดูกใหญ่เนื้อเยอะครับถ้า ในปัจจุบัน คนที่มองหาสายเนื้อ ที่แม่พันธุ์ที่เนื้อน้อยๆที่ตัวบางๆอะไรเงี้ยครับ ผสมกับขุนช้างหรือว่านำลูกขุนช้างไปเป็นพ่อคุ้มฝูงไงครับจะได้พัฒนาเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องกระดูกขึ้นมาอีกครับผม
ขุนช้างลิมิเต็ดมากพันธุกรรมของขุนช้างตอนนี้โครงการก็ไม่ได้มีนะทุกคนแล้วก็น้ำเชื้อก็ไม่มี
ตอนนี้ไม่
ขุนช้างตอนนี้ก็จะ
ได้เปิดโครงการอะไรเลยครับมีจำหน่ายลูกที่ฟาร์มอย่างเดียวเลยครับ
ตอนนี้ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ตอนนี้ตัวผู้มีประมาณ4ตัวครับแล้วก็ตัวเมียประมาณ 8-9 ตัวครับ
ขุนช้างตอนนี้ใหญ่มากพี่ชายเดินเลยไป เดี๋ยวแอดมินหามุมนะเอาสรีระเนื้อตัวให้ทุกคนได้เห็นเลยจะเป็นช็อตที่ให้ทุกคนได้เห็น น้อยๆแต่ว่าทุกคนเห็นแล้วประทับใจแน่นอนเอาวนเลยครับวนมาเลย วนมาเลยครับนี่ครับขุนช้างล่าสุดนะครับในวัยที่ทุกคนก็นี่แหละเป็นพ่อพันธุ์เต็มตัวแล้วเนาะครับ ถ้าหลาล่ามองว่าขุนช้างใหญ่เท่าไหนหลาล่ารู้สึกว่า ขุนช้างอ่ะ ชอบมากเนี่ยเป็นควายที่หลาล่าชอบนะเป็นควายในอุดมคติที่หลาล่าชอบแล้วก็คือหลาล่าว่าจะไปถ่ายที่ฟาร์มตอนนั้นก็ทางฟาร์มไม่สะดวกเนาะติดภารกิจอยากจะให้ทุกคนได้เห็นในเรื่องของสรีระเนื้อตัวของขุนช้างนี่คือควายที่ถ้าใส่กับแม่พันธุ์นะหลาล่าบอกเลยว่าในเรื่องของกระดูกแล้วก็เพิ่มน้ำหนักในเรื่องของกล้ามเนื้อเนาะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของแม่พันธุ์นี่บอกเลยว่าถ้าได้ ส่วนที่เป็นของพ่อเข้าไปแจมนี่บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากแล้วก็จะเป็นอนาคตแม่พันธุ์เกรดดีอีกหนึ่งตัวเลยเนาะ ทีนี้อยากให้พี่ชายครับ เปิดช่องทางให้พี่น้องครับได้ติดต่อได้เข้าหาเลย
อ๋อนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์097ครับ196
ครับ
6125ครับคุณวิชาญอุ้มเกตนะครับเจ้าของฟาร์ม
ครับ ครับ นี่เจ้าของฟาร์มชื่ออะไรนะครับ
ครับคุณวิชาญอุ้มเกตครับ
ครับหรือว่า
หรือว่าเสี่ยลิ้วครับ
เสียลิ้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าที่ตั้งก็คือที่ไหนนะครับ
ที่ตำบลเมืองกะลุงครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
อุทัยธานีเลยเนาะอุทัยควายยักษ์ของเราพ่อคือตัวไหนนะครับ
พ่อเขาชื่อเจ้าตันครับ
เจ้าตัน
เจ้าตันนี่เป็นลูกของแสนบ้านนา
แสนบ้านนา
ครับ
ก็จะเป็นควายทางอุทัยเลย
เป็นควายอุทัยเลยครับ
ส่วนแม่ล่ะครับ
ส่วนแม่เป็นควายสายอุทัยครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นควายอุทัยเบอร์
ควายอุทัย
100เลยเนาะ ถ้าอยากได้อุทัยเบอร์ 100ก็นี้แหละครับขุนช้างทำหน้าที่ให้ทุกคนได้สมบูรณ์แน่นอน ความชอบบวกอุดมจินตนาการเนี่ย ความชอบบวกจินตนาการอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
ครับหลานหล่าว่าก็คงไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ ด้อยเลยนะเป็นความรู้สึกที่เราเห็นแล้วรู้สึกประทับใจแล้วอีกอย่าง มาสนามนี่ปีหนึ่งนี่นับครั้งได้นะขุนช้างนะเพราะว่า
ไม่ค่อยได้ออกสนามครับ
ครับ ขุนช้างนี่ก็จะทำเป็น เขาเรียกอะไรนะทำหน้าที่ที่ฟาร์มแม่พันธุ์กี่ตัวนะครับ
ทำหน้าที่ที่ฟาร์มครับ พ่อคุณ แม่พันธุ์ประมาณ40-50 แม่ครับ
ครับวันนี้หลานลาก็รับภารกิจครับเป็นพิธีกรภาคสนามให้กับช่องหลานลา Channel ต้องขอบคุณพี่ชายด้วยพี่อะไรนะครับ
ครับครับชื่อยุทธครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ยุทธเนาะขอบคุณครับพี่ยุทธครับ ทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับผม
พี่ยุทธยิ้มหล่อๆด้วย